เริ่มเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับ Jossy Berry อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับมาดามพอชเหมือนเดิมนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ
Hi
ก็คลิปวันนี้ทำอะไรคะมาดาม
วันนี้ plan ตอนแรกก็คือจะมาคืนของที่ Apple ก่อน
ใช
แล้วก็จะไปถ่ายรูปเพราะพี่จอร์ดอะส่งรูปมาให้ดูเป็นที่ Starbucks
่ มี reference นะคะ
ใช่
อ๋อบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ICONSIAM นั่นเองนะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้คือเวลาบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว แล้วก็หิวมากก็เลยแวะมากินข้าวกันก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ทิพย์สมัยนะคะ ก็คือเป็นร้านผัดไทยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ทานข้าวเสร็จเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเดินเล่นกัน
ใช่
แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยจ้า มาแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยก็สั่งเป็นผัดไทยกุ้งนะคะ เพราะว่าเคยมากินแล้วก็อร่อยมากชอบมาก และก็จะบอกว่าถ้าใครมากินที่ทิพย์สมัยนะคะ จะต้องห้ามพลาดน้ำส้ม เพราะว่าน้ำส้มคืออร่อยมาก ของมาดามพรนะคะ จะมาเป็นเจ แต่ว่าเป็นเส้นอะไรอ่ะพอเป็นเส้นคล้ายๆกันปะ
เป็นเส้นจันทร์เหมือนกันใช่
เหมือนกันเส้นเหมือนกัน แต่ว่านี้จะเป็นสำหรับเจแล้วก็นี่เขาให้เครื่องปรุงที่แบบว่าเป็นเครื่องปรุงสำหรับเจด้วยนะคะ
ใส่เต้าหู้
เลิศมาก ตอนนี้ค่ะ มาดามพอดกำลังจะพาเราไปที่ Starbucks นะคะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยจ้าอุ้ยทำไมตรงนี้มันมืดก็ไม่รู้อะแอบมืดๆนะ
ค่ะ ต้อง
อ่า เออ ตรงนี้สว่างสวย Starbucks จะอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะทุกคน วิวสวยด้วย ไปค่ะ นำเลยค่ะ อันนี้เขามานั่งรออะไรกันก็ไม่รู้อะ ฉีดวัคซีนเหรอ
For old time's sake. As time goes by.
ร้อนไหม
สุดๆ
จะบอกว่าเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปข้างนอกกันมานะคะ ซึ่งสวยไหมพอด
สวยมากเอาจริงๆคือหมายถึงว่า <laughs> ไม่ไม่ได้คนนะหมายถึงวิวต่ออะไรเงี้ยมันสวยดี
แต่ฉันร้อนมาก แล้วดูตอนนี้สิคือแบบสภาพผมคือแบบกระเซาะกระเซิงมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมรูปใน Instagram นะคะ สวยไม่สวยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่จอยแบบร้อนมากจนต้องแบบถอด blazer ออกก่อนอะเพราะว่าแบบไม่ไหวจริง
ร้อนแล้วแถม
มาดามพอยังใส่ blazer อยู่เลยอะ
ร้อนแล้วก็แถมยังสั่งเครื่องดื่มร้อนนะจ๊ะ
ใช่ สั่งเครื่องดื่มร้อนเพราะว่าเวลาที่แบบถ่ายรูปถือไงมันจะแบบมีความเก๋มีความแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ความชิคชิค
ใช่แล้วก็ลมแรงคืออย่างอย่างมาดามพอสอะคือเขาผมสั้นอยู่แล้วใช่ไหมเวลาถ่ายอะมันก็จะถ่ายง่าย
มันง่าย
คือแบบมันก็ถ่ายได้เลยไงแต่ว่าเราอะด้วยความที่ผมยาวแล้วเป็นผมเส้นเล็กแล้วปล่อยผมมานึกออกปะมันแบบมันมีความกระเซาะกระเซิงเว้ยแล้วก็
เส้นใหม่อ่ะ
เออคือผมมันเส้นเล็กอย่างเงี้ยแล้วเวลาลมพัดนิดเดียวมันก็อย่างเงี้ยไปแล้วอะเห็นไหมเออมันก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาถ่ายรูป นานมากแต่ว่าด้วยความที่มาดามพอสนะคะ ก็คือเป็นตากล้องอันดับหนึ่งของประเทศไทย เสร็จแล้วเหรอ AirDrop ได้แล้วเหรอ
เรียบร้อยเป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งมากจริง
ใช่ ก็คือใช้เวลาถ่ายอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะจนแบบว่าเมนูร้อนอ่ะ ตอนนี้จะกลายเป็นเมนูเย็นแล้วอะ
ๆจริง
พี่จอยสั่งเป็นลาเต้นะคะ มาดามพอสกินอะไร
สั่งเป็น pumpkin latte แต่ว่าเปลี่ยนนมเป็น almond milk
almond milk
ก็ วิปครีมเป็นวิปครีมข้าวเพราะช่วงนี้ทานเจอยู่ค่ะ
ทานเจ
ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลของฮาโลวีนเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องดื่ม
ใช่ จริงๆ เมนูเนี้ยมันจะเป็นเมนูที่แบบไม่ได้เป็นเจ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของนมของอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือเราสามารถดัดแปลงได้คือเปลี่ยนนมเป็น almond milk อะไรเงี้ยแทนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครทานเจอยู่ก็สามารถมากินตามได้เมนูของมาดามพอสจะเป็นของแบบเทศกาลเนาะ
ใช่ฮาโลวีนเป็น pumpkin latte ค่ะ
เขาจะผสมอะไร pumpkin
เป็นฟักทอง
ฟักทองเข้าไปนั่นเองนะคะ
อร่อยมาก
ประมาณ แต่ตอนนี้คือฉันเหนื่อยมากแล้วฉันก็แบบร้อนอะขอเช็ครูปหน่อยอ่าไหนโชว์รูปสิเอาสินี่เดี๋ยวแตะหน้าจอ
ให้ดูว่าสวย
เอาส
สวยมาก
ิเออ feel แบบคือจะบอกว่าเราอะมาเที่ยว ICONSIAM อะหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยมาที่นี่เลยเอ่อที่นี่จะอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะ
เออจริง
ขึ้นมาที่ชั้นเจ็ดนะคะ แล้ววิวสวยวิวเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยได้ถ่ายตรงไหนก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เรามาตอนนี้มันบ่ายสี่โมงแล้วอะแนะนำว่ามาช่วงเช้าอะจะดีเพราะว่าแดดมันจะลงพอดี แต่ว่าตอนนี้ตึกมันจะบังแดดมันก็จะเป็นเงา แต่ว่าถ้ามาช่วงนี้มันก็จะสบายตรงที่ว่าแบบไม่ร้อนไม่โดนแดดอะไรอย่างงี้ก็บางคนที่เขาแบบว่าไม่ได้แต่งตัวแบบเวอร์เหมือนเราอะไรเงี้ยเขาก็สามารถนั่งอยู่ข้างนอกได้นึกออกปะแบบนั่งชิลๆกินลมชมวิวได้อะไรเงี้ย
ไม่ร้อนใช่เลย วันไหน วันไหนอากาศดีๆแบบลมเย็นๆนี่คิดว่าเป็นอะไรที่แบบชิลมากเลยนะเอาจริง
ใช่ใช่ ช่วงแบบรอสักพฤศจิกาธันวามกราอะไรเงี้ยอากาศแบบเริ่มเย็นอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งข้างนอกได้แบบสบายชิลๆเลยนะจ๊ะตอนนี้มาดามพอสกำลังจะมาเลือก iPhone สิบสามนะจ๊ะยังไงล่ะ
ๆสวยไหม
Sierra Blue ไหมล่ะแม่ เออเอาซิอุ๊ย
ตอนแรกอะดูไว้เป็นสีกราไฟต์ก็คือสีแบบ
กราไฟดำ
เออสีดำ
ดำคือไหน มันก็ก็คือดำดำก็คือดำ
คือตัวนี้ เป็นสีแบบคลาสสิกเวลาใส่เคสสีดำ
ใช่ พออันนี้คือสีอะไรอ่ะ อันนี้คือ Pacific Blue หรอ
อันนี้
ไม่น่าใช่นะ
อันนี้สีฟ้าเป็นสีอันนี้สิบสามเฉยๆอันนี้ไม่ฟ้าใหม่นี่ฟ้าใหม่อยู่นี่ฟ้าใหม่อยู่นี่
สีฟ้าใหม่เนาะ อันนี้คือ Sierra Blue
ใช่สวยนะมันออกเทาเนาะ
มันจะเป็นฟ้าแบบฟ้าตุ่นๆ ฟ้าอมเทา ซึ่งมันดูแล้วมันมีความ calming อ่ะ แบบ
สีหน้าคล้ายๆไอดา
คล้ายๆหน้าไอด้า
อืมสีเทา
อมเทา เพราะว่าไอด้าใช้รองพื้นผิดสีนะคะ ไหนลองเอาเปิดกล้องดิ เปิดกล้อง เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายออกไปวิวข้างนอกดูว่าแบบว่ามันเป็นยังไง มันก็เอาตามตรงนะ ฉันแยกไม่ออกระหว่าง
แต่กล้องมันดีขึ้น
รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เออแต่
อันนี้ต้องบอกว่ากล้องมันดีขึ้น
ถ้าเขาบอกว่าดีขึ้นก็คือก็ก็ดีขึ้นแหละก็ต้องเชื่อเขา
มันดีจริง มันดีจริงๆมันมีโหมดต่างๆภาพยนตร์
เออ ต่างๆภาพยนตร์ฮะ
cinematic คือแบบว่าถ่ายแล้วมันจะแบบนั่นนี่นู่น
อ๋อ อ่ะอ่ะก็ลองสิแล้วเธอก็แค่พูดเฉยๆแล้วเธอไม่เปิดให้ดูเนี่ยฉันไม่เชื่อนะเธอจะมาขายอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ
อ่ะเห็นไหม มันจะโฟกัสคนแล้วข้างหลังมันจะเบลอเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยมันมันมันขึ้นโฟกัสให้เลยอ่ะอ๋อหน้าชัดหลังเบลอแต่อันนี้หน้าเบลอนะเนี่ยอันนี้หน้าเบลอนะเนี่ย <laughs> ดูวิวดิลองไปดูที่วิว
แล้วข้างหลังมันจะเบลอ เนี่ย
ในในในกล้อง
เห็นไหม
vlog อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าของจริงอ่ะสวยมากแล้วก็ข้างนอกอ่ะข้างนอกคือมันมืดอ่ะตอนนี้คือฟ้ามันหม่นอ่ะแต่ว่ากล้องมือถืออ่ะสามารถเก็บรายละเอียดได้แบบปัวมากเลยอ่ะ
สวย
เนี่ยเก็บรายละเอียดได้สวยมาก ก็ต้องยอมเขาอะเนาะตอนนี้เรามาทานอาหารเย็นกันข้างล่างนะคะชั้นข้างล่างก็จะมีแบบว่าโซนอาหารเจเยอะมากนี่มาดามพลอยก็กินผัดหมี่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีขนมจีบเจด้วยนะจ๊ะมื้อนี้ก็อนุโมทนาบุญนะคะมาดามเออเดี๋ยวพี่จอยให้ดูนะคะร้านก็จะมีร้านเจแบบเยอะมากๆเลยใครที่ชอบทานเจน่าจะชอบนะคะโซนข้างล่าง แล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะวันนี้ก็ขอจบ
ความลับ
vlog เพียงเท่านี้นะคะตอนนี้หน้าอาจจะเป็นสีชมพูเพราะว่าเราอยู่ที่ข้างหน้าช็อป Victoria's Secret นะคะวันนี้อาจจะ ไม่ได้พาช็อปเพราะว่า ตอนนี้
ไม่รู้จะสอบอะไร
ตอนนี้หอบมากคือเดินวนห้างประมาณสิบรอบนะคะเพื่อหามุมถ่ายรูป
ไม่ได้เดินวนช็อปนะเดินหามุมถ่ายรูป
ใช่เดินหามุมถ่ายรูปแบบไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็
ซึ่งไม่ได้
ฝากกดไลค์ด้วยถ้าลงแต่ว่าถ้าไม่ได้ลงก็แล้วไป <laughs> คิดว่าน่าจะได้ลงเพราะเมื่อกี้แต่งแล้วก็จึงอยู่นะจ๊ะโอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะไว้เจอกัน vlog หน้าจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มั่ว
For odd time's sake. As time goes by.